คูลดาวน์ฉันเร็วกว่าหนึ่งร้อยล้านจุด บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คนเสเรนครที่ห่างไกล คนทั้งหกนั้นเห็นความตายที่บ้าคลั่งจากระยะไกล เมื่อเห็นความตายที่บ้าคลั่งพาผู้ติดตามตัวเล็กๆมาด้วย พวกเขามองหน้ากันเห็นรอยยิ้มในดวงตาของกันและกัน พวกเขายืนขึ้นเตรียมทักทายคนทั้งสอง ผู้เล่นชื่อแดงกลุ่มเล็กๆนี้นำโดยนักดาบชื่อ ดาบอันดับหนึ่งแห่งตงอิง ดาบอันดับหนึ่งแห่งตงอิงเยาะเย้ย นี่ไม่ใช่หัวหน้าความตายที่บ้าคลั่งหรือ ไม่ได้พบคุณมาหลายวัน ทำไมคุณยากจนจริง บนตัวไม่มีอุปกรณ์เหล็กดำสักชิ้น นี่มันแย่เกินไปหน่อย ความตายที่บ้าคลั่งพูดอย่างเย็นชา ไอ้หนูน้อย ตอนนั้นฉันปฏิบัติต่อคุณอย่างดี มีคนรังแกคุณ ฉันปกป้องคุณ ไม่นึกเลยว่าคุณจะไร้คุณธรรมเช่นนี้ พูดไปก็แค่นั้น คุณช่วยเพียงครั้งเดียว จะให้ตอบแทนอะไร หรือต้องให้ฉันคุกเข่าขอบคุณคุณ คุณจัดตั้งตลาด คิดค่าธรรมเนียมการจัดการกับเราเท่าไหร่ ยังไม่ได้คิดบัญชีกับคุณ ค่าคุณครั้งหนึ่งคิดว่าเพียงพอที่จะทำให้คุณเสียหน้าออกไปจากที่นี่โดยเร็ว ไม่เช่นนั้นก็อย่าโทษฉันที่ฆ่าคุณเป็นครั้งที่สอง ดาบอันดับหนึ่งแห่งตงอิงพูดด้วยความดูถูก เด็กน้อยอย่างคุณไร้เมตตา ไร้คุณธรรม อย่าโทษฉันที่ไม่เห็นแก่ความรู้สึกเก่าๆในวันนั้น ความตายที่บ้าคลั่งกล่าวอย่างโกรธเคือง แค่คุณนะหรือ อยากหัวเราะให้ท้องแตกตาย ดาบอันดับหนึ่งแห่งตงอิงเย้ยหยันอย่างไร้ความปราณี ลูกน้องที่อยู่ข้างหลังเขาก็ร่วมมือกับเจ้านายช่วยกันหัวเราะ ความตายที่บ้าคลั่งยังหัวเราะได้ พูดว่า อาศัยฉัน แม้ว่าฉันจะไม่สามารถเอาชนะพวกคุณได้ แต่ก็มีคนจัดการพวกคุณได้ ใครหรือ แม้ดาบอันดับหนึ่งแห่งตงอิงถามว่าเป็นใคร แต่สายตาของเขาจับจ้องไปยังมู่เฉินที่ยืนอยู่ข้างหลังความตายที่บ้าคลั่ง มหาเทพเฉินอ้าย ความตายที่บ้าคลั่งบอกไอดีของมู่เฉินด้วยรอยยิ้มบนใบหน้า เมื่อได้ยินคำพูดนี้ สีหน้าของดาบอันดับหนึ่งแห่งตงอิงและลูกน้องที่อยู่ด้านหลังเขาเปลี่ยนไปอย่างมาก ไอสัตว์หนีเร็ว ดาบอันดับหนึ่งแห่งตงอิงไม่แม้แต่จะคิด เขาหันศีรษะไป เปิดใช้ทักษะดาบท่าเท้าวายุหนีไปในระยะไกล มู่เฉินจะปล่อยให้พวกเขาหนีไปได้อย่างไร เขายกคทาเวทขึ้นมาทันที ยิงออกไปด้วยดัชนีแห่งการทำลายล้าง โจมตีไปยังดาบอันดับหนึ่งแห่งตงอิงทันที จากนั้นเอฟเฟกต์ของดัชนีแห่งการทำลายล้างเปิดใช้งาน สายฟ้าสีแดงก็พุ่งต่อไปยังคนที่เหลือ เขายิงดัชนีแห่งการทำลายล้างทั้งหมดสามครั้ง สังหารไปหกคน ผู้เล่นชื่อแดงสามารถอธิบายได้ด้วยคำว่าร่ำรวยมาก ชุดอุปกรณ์และเหรียญทองระเบิดทั่วสถานที่ เปล่งประกายสีทองสะดุดตามาก การฆ่าผู้เล่นที่มีชื่อสีแดงจะไม่เพิ่มค่าสังหาร มู่เฉินและความตายที่บ้าคลั่งตกลงกันเรียบร้อยก่อนหน้านี้ เอาอุปกรณ์และเหรียญทองที่ถูกขโมยมาคืนให้เขา ส่วนที่เหลือเป็นของมู่เฉิน ความตายที่บ้าคลั่งยังต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมให้เขาด้วย ความตายที่บ้าคลั่งค้นหาเป็นเวลานาน ข้างศพของคนหลายคน เขาได้อุปกรณ์สองชิ้นของเขากลับมา เขาเสียเหรียญทองไปทั้งหมด หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญ จำนวนเหรียญทองทั้งหมดที่ถูกทิ้งออกมาโดยคนเหล่านี้มีเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญเท่านั้น ยังไม่เพียงพอสำหรับการสูญเสียของเขา มู่เฉินให้เขาเก็บเหรียญทองทั้งหมดบนพื้นไป หลังจากฆ่าที่เหลืออีกเจ็ดคน คงจะรวบรวมเหรียญทองได้ครบ หนึ่งแสนแปดหมื่น เหรียญ สำหรับอุปกรณ์ที่เหลือทั้งหมดเป็นของมู่เฉิน เป็นเหล็กดำทั้งหมดแปดชิ้นและสำริดหนึ่งชิ้น สำหรับอุปกรณ์ระดับหินเทา มู่เฉินคิดว่ามันสิ้นเปลืองพื้นที่ในกระเป๋าเป้สะพายหลังของเขา ดังนั้นเขาจึงส่งมันให้ความตายที่บ้าคลั่งอย่างไม่เห็นแก่ตัว หลังเก็บของเสร็จทั้งสองก็จากไป สำหรับการสังหารที่เกิดขึ้นที่นี้มีเพียงไม่กี่คนที่ให้ความสนใจ อย่างไรก็ตาม มีผู้เล่นชื่อแดงเพียงไม่กี่คนเสียชีวิต ไม่มีเหตุผลและไม่มีใครที่จะออกมาสร้างความลำบากใจให้กับมู่เฉินและความตายที่บ้าคลั่ง เราต้องรีบแล้ว ดาบอันดับหนึ่งแห่งตงอิงรู้จักคนที่เหลืออีกเจ็ดคน เมื่อเขาฟื้นชีวิตกลับมา เขาจะแจ้งให้คนที่เหลืออีกเจ็ดคนทราบทันที เราต้องไม่ปล่อยให้พวกเขาหนีไป ความตายที่บ้าคลั่งพูดอย่างกังวล ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาที่จะค้นหาร่องรอยของคนเหล่านี้ หากปล่อยให้หลบหนีก็ต้องมาตามหากันใหม่ เมื่อถึงเวลานั้น คนที่เหลือมีเพียงไม่กี่คน เมื่อซ่อนตัวอยู่ในมุมหนึ่งในพื้นที่รอบนอกก็จะยากที่จะหาพวกเขาอีก ไม่ต้องกังวล พวกเขาหนีไปไหนไม่ได้ ไปที่ภูมรณะกันเถอะ มู่เฉินกล่าว ทั้งสองเดินไปที่วงกลม teleport อย่างรวดเร็ว เมื่อเคลื่อนย้ายไปถึงวงกลม teleport ของภูมรณะ พวกเขาก็ได้พบกับคนที่เหลือในทันที คนเสเรนครที่ห่างไกล ความหดหู่ ไร้คุณภาพ รวมเจ็ดคน ความตายที่บ้าคลั่งยิ้มพูดว่า โย่ ไม่เจอกันนาน คุณจะไปไหนหรือ หัวหน้ากลุ่มเจ็ดคนนี้คือคนเสเรนครที่ห่างไกล เขายังเป็นผู้วางแผนการโจมตีและสังหารความตายที่บ้าคลั่งในครั้งนี้อีกด้วย คนเสเรนครที่ห่างไกลมีรูปร่างปานกลางและดูค่อนข้างหล่อเหลา เขาเป็นนักเวทวารีระดับ สิบเก้า คนเสเรนครที่ห่างไกลไม่พูดอะไร สายตาของเขามองข้ามความตายที่บ้าคลั่งไปยังมู่เฉินที่ยืนอยู่ข้างหลัง คนเสเรนครที่ห่างไกลเคยได้พบกับมู่เฉิน ย้อนกลับไปเมื่อมู่เฉินไปที่ตลาดสีเลือดในดินแดนทุรกันดารที่ลืมเลือนเป็นครั้งแรก คนเสเรนครที่ห่างไกลและคนอื่นก็อยู่ที่นั่น เขาจำมู่เฉินได้อย่างรวดเร็ว ความตื่นตระหนกฉายในแววตาของคนเสเรนครที่ห่างไกล ก่อนหน้านี้เขาได้รับจดหมายส่วนตัวจากดาบอันดับหนึ่งแห่งตงอิงรู้ว่าความตายที่บ้าคลั่งและเฉินอ้ายกำลังตามแก้แค้นพวกเขาทุกที่วินาทีแรกที่ได้รับข้อความส่วนตัวคนเสเรนครที่ห่างไกลยังคงมีความสงสัยอยู่บ้างเขาโทรสอบถามจึงรู้ว่าสมาชิกหกคนของดาบอันดับหนึ่งแห่งตงอิงได้รับการฟื้นคืนชีพในพื้นที่คุมขังดังนั้นจึงแน่ใจว่าเขาไม่ได้โกหกคนเสเรนครที่ห่างไกลพาลูกน้องหนีไปทันทีเป็นผลให้ทั้งสองฝ่ายพบกันที่นี่เมื่อเห็นว่าคงจะหนีไม่พ้นคนเสเรนครที่ห่างไกลยกยิ้มขึ้นบนใบหน้าของเขาพูดว่าหัวหน้าความตายที่บ้าคลั่งถึงกับต้องลงทุนขนาดนี้เลยหรือเพื่อที่จะฆ่าพวกเราคุณถึงกับเชิญมหาเทพเชิญอ้ายมาเป็นพิเศษจุจุให้มหาเทพลงมือฆ่าตัวคงไม่น้อยเฮ้อมหาเทพและฉันเป็นพี่น้องกันคุณพายลมอะไรเมื่อความตายที่บ้าคลั่งพูดเช่นนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกผิดต้องแอบชำเลืองมองมู่เฉินเมื่อเห็นว่าการแสดงออกของมู่เฉินเป็นปกติความตายที่บ้าคลั่งก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเขารู้สึกถึงความมั่นใจมากขึ้นคนเสเรนครที่ห่างไกลคอรุ่นคิดกล่าวว่าฉันคิดว่ายังมีช่องว่างสำหรับการเจรจาระหว่างความคับข้องใจของเราฉันจะคืนอุปกรณ์และเหรียญทองทั้งหมดที่ได้จากการฆ่าคุณคุณปล่อยเราไปตกลงไหมไม่มีทางความตายที่บ้าคลั่งพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มวันนี้พวกคุณทุกคนต้องตายคนเสเรนครที่ห่างไกลพูดด้วยใบหน้าเศร้าหมองถ้าเช่นนั้นก็ไม่มีอะไรต้องพูดกันอย่าหยิ่งยโสเกินไปพวกคุณมีแค่สองคนแต่พวกเรามีกันเจ็ดคนหากต้องต่อสู้กันจริงๆพวกเราก็ไม่กลัวเกรงว่าพวกคุณจะลืมฉากที่มหาเทพเชิญอ้ายสังหารคนเจ็ดคนติดต่อกันหยุดพูดไร้สาระฉันจะลงมือแล้วมู่เฉินพูดกับความตายที่บ้าคลั่งเมื่อมหาเทพคิดลงมือความตายที่บ้าคลั่งก็พยักหน้าตกลงวินาทีต่อมามู่เฉินใช้ดัชนีแห่งการทำลายล้างทันทีมีสายฟ้าสีแดงพุ่งออกมาคนเสเรนครที่ห่างไกลก็ตอบสนองอย่างรวดเร็วเช่นกันเขายกไม้กายสิทธิ์หนานมู่สีดำไร้คาถาอย่างรวดเร็วโลวารีก็ปรากฏขึ้นทันทีครอบคลุมคนเสเรนครที่ห่างไกลและลูกน้องของเขาเวทมนต์วารีระดับ อี ผู้พิทักษ์แห่งวารีคนเสเรนครที่ห่างไกลไม่พอใจกับความเร็วในการตอบสนองของเขาต่อมาความเป็นจริงตบหน้าเขาอย่างแรงดัชนีแห่งการทำลายล้างได้ทำลายโลวารีลงทันทีและมู่เฉินยิงดัชนีแห่งการทำลายล้างออกไปหลายครั้งฆ่าคนทั้งเจ็ดในทันทีแม้ว่าจะไม่ใช่ครั้งแรกที่เห็นมู่เฉินเคลื่อนไหวแต่ทุกครั้งที่เห็นสิ่งนี้ก่อให้เกิดคลื่นที่บ้าคลั่งขึ้นในใจของความตายที่บ้าคลั่งช่างน่ากลัวจริงๆความตายที่บ้าคลั่งกลืนน้ำลายพึมพำในใจ มู่เฉินชำเลืองมองศพของคนเสเรนครที่ห่างไกลและพวกบนพื้นดิน หันศีรษะเล็กน้อยพูดกับความตายที่บ้าคลั่ง ไป เอาสิ่งที่เป็นของคุณกลับมา ความตายที่บ้าคลั่งพยักหน้าด้วยความตื่นตระหนก ความตายที่บ้าคลั่งมีสนับแข้งสำริดเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดของเขา อย่างไรก็ตาม หลังการตายของคนเสเรนครที่ห่างไกลและพวก ไม่มีใครทิ้งสนับแข้งสำริดชิ้นนี้ออกมาอาจจะขายไปหรือใส่ไว้ในกระเป๋าเป้แล้วมันไม่ระเบิดออกมา